สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธกับเหรียญเสมา 57 ครับ วัดปุไผ่หรือวัดบ้านไร่2นะครับ กับปี 2557 กับเหรียญแจกกรรมการโอ้โหองค์นี้นี่ เป็นองค์แจกกรรมการเนื้ออัปปาก้านะครับ เนื้ออัปปาก้าต่อ 9 รอบ นี่ครับเหรียญพิเศษถ้าเป็นสำหรับรุ่นนี้ก็มีมากมายหลากหลายเนื้อนะครับ เนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะ เนื้ออัปปาก้า เนื้อทองแดงเนื้อต่างๆเนาะแต่ถ้าเป็นเหรียญแจกกรรมการเนี่ยจำนวนการจัดสร้างก็จะน้อยกว่าเหรียญอื่นๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโอ้โห ยันดวงครับยันประจำตัวของหลวงพ่อคูณเลยอุ้ยโอ้โหเขียน1,500เลยเหรอเนี่ยโอ้โห นี่ครับด้านหลังครับด้านหลังนะ ด้านหลังก็เขียนว่านี่ครับวัดบ้านไร่วัดปู่ไผ่วงเล็บบ้านไร่2ด้วยนะครับนี่ปี57เนาะอาจจะมาดูความสวยของเหรียญใกล้ๆกันหน่อยนะครับขออนุญาต มาดูกันนี่ ถ้าเป็นเนื้อธรรมดางานร่วมบุญก็มีนะพวกเหรียญเนื้อทองแดงต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นแจก กรรมการความสวยต่างๆดูต่อโค้ดโอ้โหต่อโค้ดเพียบเลย ต่อโค้ดว่านี่ครับวัดวผววัดปุไผ่วบพวัดปุไผ่เนาะแล้วก็ต่อโค้ดตัวนะวงกลมนี่ต่อ นี่ปวเนี่ยโอ้โหนี่ดูครับต่อพิเศษหมายเลขโค้ดเป็นเลขไทย265ต่อกรรมการต่อคูณโอ้โหถ้าเหรียญหลวงพ่อคูณเนี่ย ยุคหลังๆเนี่ยต่อโค้ดเยอะมากนะครับ แต่ด้านหลังไม่มีโค้ดนะด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับธรรมดาองค์นี้เป็นไม่ตัดปีกเนาะผมว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยของหลวงพ่อคูณเลยนะครับใครเช่าหาบูชาก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเช่าหาบูชาในกับเหรียญยุคหลังๆของหลวงพ่อคูณนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีโชคมีลาภนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ โหต่อเก้าที่ห่วงด้วยติดต่อเฟซเอ็มสายบุญได้เลยสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ นี่